Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะอ่านะคะ Dans cette vidéo je vais répondre à ce commentaire. ในวิดีโอนี้นะคะ ก็จะตอบคำถามอันนี้ค่ะ รบกวนสอบถามค่ะ ในกรณีที่มาวีซ่าเยี่ยมระยะยาว หนึ่ง ปี และจดทะเบียนสมรสแล้ว เราต้องอัปเดตสถานะไหมคะ หรือรอวีซ่าใกล้หมดก่อน สอง เดือน ค่อยต่อ carte de séjour คะในกรณีนี้นะคะที่มาประเทศฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะยาว แบบเยี่ยมเยียนเป็นแบบ visiteur นะคะ และแต่งงานในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะต้องรอวีซ่าอันนี้หมดค่ะ ก็ สอง เดือนก่อนที่วีซ่าอันนี้จะหมดนะคะ ก็ให้ไปติดต่อที่ préfecture นะคะบางเขตเนี่ยก็อาจจะเป็น สาม เดือนนะคะ ก็ลองให้คุณแฟนหรือว่าคุณสามีนะคะ ติดต่อที่ préfecture ไปดูหรือว่าเข้าไปเช็คโดยตรงที่เว็บไซต์ของ préfecture ที่คุณอยู่นะคะ ซึ่งในรอบนี้นะคะก็ให้แจ้งเขาไปด้วยค่ะว่าสถานะเปลี่ยนแล้ว ก็จะได้เป็น titre de séjour vie privée et familiale สถานะเปลี่ยนสามารถทำงานได้ แล้วก็อันเนี้ยนะคะก็จะต้องติดต่อ โอฟี่ เพื่อที่จะขอทดสอบภาษาตรวจสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ ก็ทำขั้นตอนกระบวนการนะคะ เหมือนสะใภ้ฝรั่งเศสทั่วไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนภาษากับ โอฟี่ ได้นะคะโอเคค่ะ Bon courage.